สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Jrista นะครับผมวันนี้เนี่ยก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เป็น vlog นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเล่นบาสกันนะกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็วันนี้เนี่ยชงกาแฟมาให้เพื่อนๆกินด้วยนะครับ ก็เหมือนเป็นแบรนด์ของผมเอง ให้เพื่อนได้แบบว่ากิน กาแฟอะไรฝีมือของเราบ้างอะไรเงี้ยไปเล่นบาสกันสนุกๆนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยน่าจะ มีคำถามให้เพื่อนนะในกวนเล่นบาสเนี่ยแหละว่า โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาก่อนที่จะมาออกกำลังกายอย่างเงี้ยเขาจะกินเครื่องดื่มอะไรนะครับ ก่อนมาออกกำลังกายอะไรเงี้ยอย่างส่วนตัวของเราใช่ไหมเราส่วนตัวของเราเนี่ย ก็จะกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ เช่นเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่ อะไรอย่างเงี้ยนะก็เคยทำคลิปไปแล้วแหละที่พูดถึงเรื่องกาแฟกินก่อนออกกำลังกายหรือหลังออกกำลังกายนะครับผมก็อะไรพวกนั้นนะ ก็โอเคน่าสนใจนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเพื่อนๆจะกินอะไรกันบ้างนะ Let's go
You're the missing key I wanna hear about. Please come back to me, my dear, 'cause nothing can keep us apart. Please come back to me, my dear, 'cause nothing can keep us apart.
ช้าตลอดเลยอ่ะ
ฮะ
ทีมเลยเนี่ย
อะไรนะ
อดอยู่ทีมเลย
เฮ้ย เดี๋ยวเล่นด้วย
เออรอ MVP อยู่นะ
อะไรไหน
ไหน เอ้า What's up? Hi everyone.
นี่พี่มีมาถามว่า
ว่าครับ
ก่อนที่จะมาออกกำลังกายปกติกินเครื่องดื่มอะไรกัน
ได้ อันนี้ให้ตอบจริงจังเลยนะ
ตอบเลย
ปกติกินน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
ใช่ ไม่ค่อยได้กินอย่างอื่นเดี๋ยวจุกจุก
อ๋อโอเค โอเค
อ่า
แล้วพวกนี้กินอะไร กินอะไร กินอะไรปะ
กินกาแฟครับ
กินกาแฟ โอเค อ๋อกินโค้ก
ไม่หรือว่ากูต้องตอบว่ากินกาแฟวะ
ฮะ
กินกาแฟครับ
เฮ้ยมันเป็น channel เกี่ยวกับกาแฟ
อ๋อ จริงๆกินกาแฟ
อ๋อ กินกาแฟ
ใช่ใช่ชอบกินกาแฟมาก อยู่เป็น
โอเค
อยู่เป็น
เดี๋ยวตอนนี้เขาก็เริ่มเล่นไปแล้วประมาณ1เกมนะ เดี๋ยวเราเพิ่งมาก็เดี๋ยว เราเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวรอคิวต่อไปนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะยิงลงหรือเปล่า โอเค let's go ไม่ค่อยนี่ว่ะ ถ่ายแล้วแบบเข้าทุน หมดไปแล้วนะครับเกมแรกก็ ต้องวอร์มอีกสักแป๊บหนึ่งถึงจะเข้าที่ นะ ไปไหนอะ ไหนๆก็มาแล้วนะครับวันนี้มีคำถาม ว่าปกติเนี่ย กินเครื่องดื่มอะไรก่อนมาออกกำลังกายหรือเปล่า กินกาแฟครับกินกาแฟเหรอ จริงปะเนี่ย
จริงครับ
รู้ใช่ไหมว่าช่องกูทำกาแฟ เลยบอกงี้อ๋อโอเคตามหาคนกินกาแฟก่อนมาได้แล้ว
กาแฟดำ
แล้วคนนี้กินอะไรก่อนมาออกกำลังครับ
กินกาแฟครับ
ทำไมไม่กินกาแฟกันหมดเลยวะ
อ๋อสวัสดีครับ
เออไหนๆก็มาแล้ว
งั้นเดี๋ยว พรุ่งนี้กินปลามาก่อนมากินพรุ่งนี้กินปลาก่อนมาเล่นบาส
เออพรุ่งนี้กินปลาก่อนไปเล่นเหรอ
อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้คือ vlog ครับ
อ๋อ vlog
เออคนนี้นะครับเติ้ลที่ไปทำช่วย group discussion เมื่อวาน
ใช่เลยเมื่อวานเจอกันแล้ว
เออ
นะครับล่าสุดก็คือวันนี้ก็เลยซื้อกาแฟไปเรียบร้อยแล้ว
เออมีได้เท่าไหร่พี่
ตกลงกินอะไรก่อนเล่นบาสครับ
นี่มีคำถามครับวันนี้สำหรับคุณเติ้ลไหนๆเมื่อวานผมไปช่วยแล้ว ปกติเนี่ยเติ้ลกินอะไรกินเครื่องดื่มอะไรก่อนมาออกกำลังกายปะ
อ๋อมีนะปกติอาจจะกินกล้วยคู่กับไอ้นี่โกโก้ ใช่เป็นโกโก้กล้วย
แล้วถ้าวันนี้
ไม่ได้กิน
วันนี้ไม่ได้กินโอเค
ก็เลยจะกินโกโก้ กาแฟนี่ไงถึงได้ซื้อมาเผื่อแล้วมันจะช่วยไหมมันจะจุกไหม
อาจจะจุกนิดนึง
เดี๋ยวจิบ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอลงสนามนะครับรอเขาเล่นกันก่อนนะพอถึงคิวเราแล้วค่อยลงไปแจม นี่ครับคนนี้ชื่อพี่มาร์คนะครับ
สวัสดีครับ
พี่มาร์คกินกาแฟปะ
กิน
แล้วปกติเวลาพี่มาออกกำลังกายปกติพี่จะกินเครื่องดื่มอะไรก่อนมา
น้ำเปล่า
ปกติน้ำเปล่าโปรตีน ปกติเคยกินกาแฟก่อนมาปะ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยต้องลอง
โอเค
มันจะมี energy มากขึ้นในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้เป็นกาแฟดำ
จริงเหรอ
ใช่
เพราะอะไร
เพราะว่าเหมือนคาเฟอีนอ่ะมันจะช่วยเผาผลาญร่างกายแล้วแบบว่าพอพี่มาออกกำลังกายพี่จะรู้สึก active มากขึ้น
ไม่ต้องลองอันนี้เพิ่งรู้เนี่ย
กินก่อนเล่นสัก15 นาที
15 นาทีนะ
เออแล้วจะแบบมันจะดีพี่จะวิ่งแบบปูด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 เลย
มีสักซองไหม
ฮะ
มีสักซอง
วันหลังก็สั่งกาแฟเหรอ
ลงเลยพี่ลงเลย
ไปแล้ว โอ้เหนื่อย ดีนะ ลงมาพักก่อน พี่ขอบคุณตากล้องด้วยนะครับ เอากาแฟไปกิน โอ้เป็นไงพี่
เหนื่อยครับ สงสัยไม่ได้กินกาแฟ
เฮ้ย เห็นไหมเวลากินกาแฟเนี่ยมันดี นี่ครับขอเชิญต้อนรับนักกีฬาทีมชาติ
สวัสดีครับ
พี่ผมมีคำถามปกติพี่เลือกเครื่องดื่มก่อนออกกำลังกายพี่กินอะไรปกติ
กินช็อกโกแลตครับ
ทำไมพี่
เพราะว่ามันอร่อยมันหวานครับผมรู้สึกว่ามันให้พลังงานครับ
โอเคนี่ก็เป็นแบบว่า พวกแบบว่าเหมือนเป็นแบบวิทยาศาสตร์กีฬาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไปเชียร์พี่เขาได้แต่ตอนนี้พี่เขา recover อยู่
ใช่ครับ
พี่ปาล์ม
ครับฝากติดตามผลงานด้วยครับ
เดี๋ยวแปะ IG ไว้ JP36 เดี๋ยวว่า สนุกมากเหนื่อยมาก นะกลับดีกว่า โอเคครับก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะสนุกสนุก นะเพื่อนๆก็ได้คำตอบมากมายนะครับผมก็ใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม Jrista เจอกันคลิปหน้า see you next video bye.